Sunsets and medicine at the cross street by my door.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไป Shopping ที่ประตูน้ำกันนะคะ ซึ่งเป็นประตูน้ำตอนเช้านะคะ แล้วเขาเนี่ยจะเริ่มขายประมาณแบบตีห้าอะไรอย่างงี้นะคะ และตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ค่ะ นี่ วันนี้ทุกคนอากาศแบบเย็นมาก เป็นเช้าของเดือนเมษาที่อากาศเย็นนะคะ อาจจะเป็นพายุฤดูร้อนระลอกสองนะคะ ที่ทำให้กรุงเทพอากาศเย็น ตอนนี้นะคะ ยี่สิบสี่องศาค่ะ ถามว่าอาบน้ำหรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่ได้อาบค่ะ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นพังนะคะ หน้าก็ไม่แต่งค่ะ ไปอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีที่ตลาดประตูน้ำตอนตีห้านะคะ หนูหน้าสดแบบสดเยี่ย ค่ะถึงแล้วค่ะ ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา ยี่สิบสี่องศา โอ้ยของเยอะอยู่นะ ไปเราเริ่มจากตรงนี้
สวยอ่ะ เออ นี่น่ารักมาก
อืม
นี่
เออ
โอ้โหบรรยากาศคนเริ่มเยอะแล้ว
อันนี้น่ารักเนาะแมวกูอะ
เอาไหมล่ะ กดหยุดอันนี้สวย
เอาเอา อันนี้น่ารัก
อันนี้ใส่ไงอ่ะ
<laughs> อันนี้คือข้างหลังอันนี้คือข้างหลัง
อ๋อนี่ข้างหลังอ๋อ
ไหนลองสิ ได้ไหม น่ารักดี สั้นไหม
อันนี้ขายเยอะเลยนะติ๋ว
เพื่อนกินอะไรคะ
ก๋วยจั๊บ อร่อยมาก
หน้ามึงชัดมากเลยนะ <laughs> อยู่บ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะติ๋วไปช็อปที่ประตูน้ำตอนตีห้ามานะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา haul กันว่าติ๋วได้เสื้อผ้าประมาณไหนบ้างนะคะ จากประตูน้ำตอนตีห้าเมื่อวานนี้เนาะเพื่อนติ๋วว่าบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันคึกคักแล้วก็ของเยอะมากกว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนแล้วตอนติ๋วไปเมื่อวานนะคือติ๋วว่าของมันน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย แล้วก็พวกแม่ค้าที่เขาแบบมาเดินดูของดูเสื้อผ้าไปขายกันเนี่ยคือติ๋วว่าคนก็ยังน้อยอยู่นะทุกคนอาจจะด้วยความที่แบบเขาย้ายกันไปขายออนไลน์มากขึ้น แล้วก็ร้านที่เขาขายส่งเนี่ยเขาอาจจะมีกลุ่มไลน์แชทสำหรับแม่ค้าของเขาอยู่แล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าติ๋วก็ไม่รู้นะแล้วก็แบบเสื้อผ้าที่ติ๋วไปดูเมื่อวานก็ไม่เยอะนะทุกคนก็ถ้าใครนะแบบว่าเอออยากหาเสื้อผ้าไปขายเป็นอาชีพเสริมหรือว่าแบบมีรายได้เพิ่มเนี่ยติ๋วแนะนำเลยนะคะ ว่าให้ไปเดินดูประตูน้ำตอนตีห้าเนาะติ๋วว่ามันของมันจะถูกกว่าโซนด้านในที่เป็นตลาดตอนกลางวันปกตินะบางอย่างนะบางอย่างแต่บางอย่างก็คือราคาก็พอกันแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกตื่นตอนแบบตีสี่ตีห้าเงี้ยก็แนะนำว่าเออไปตอนกลางวันก็ได้นะคะแล้วแต่ว่า target เสื้อผ้าที่เราจะเอามาขายมันประมาณไหนนะคะแล้วปกติติ๋วก็ไม่ค่อยไปเดินนะเออแต่ว่าเออเพื่อนชวนอะไรเงี้ยก็อ่ะลองไปเดินดูนะคะว่าเสื้อผ้าของเขาตอนตีห้ามีประมาณไหนเสื้อผ้าที่ติ๋วเอามา haul ให้เพื่อนดูในวันนี้ค่ะก็มีไม่กี่แบบเนาะเอามาให้ดูประมาณ หกถึงเจ็ด แบบนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจจะซื้อก็สามารถไปซื้อที่ร้านติ๋วได้นะคะร้านติ๋วก็มีแผนว่าติ๋วอยากเปิดเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองอยากแบบหาช่างตัดเย็บของตัวเองนะคะอยากทำมานานมากๆนะคะทุกคนเราก็ไม่ได้ไปทำสักทีคนคือผ้าไปเดินดูผ้าที่สำเพ็งอะไรกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ตอนนี้เหลือหาช่างค่ะทุกคนหาช่างยากนะเอาจริงๆก็สไตล์ที่ติ๋วนะคะเอามาขายที่ร้านนะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบติ๋วคัดมาแล้วเออติ๋วชอบแล้วติ๋วก็ใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคสำหรับตัวติ๋วแล้วก็เพื่อนๆน่าจะชอบแบบที่ติ๋วใส่อะไรเงี้ยเนาะถ้าใครสนใจก็ไปอุดหนุนติ๋วได้นะคะที่ร้านใน ไอ จี ร้าน Style About Us นะคะแล้วก็มาบอกหมดเปลือกเลยนะว่าติ๋วรับมาจากที่ไหนขายใน ไอ จี ยังไงเผื่อใครนะคะอยากขายเสื้อผ้าใน ไอ จี เนาะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะเป็นตัวที่ติ๋วใส่อยู่ค่ะทุกคนน่ารักมากเข้ากับ summer นี้เลยนะคะทุกคนติ๋วได้มาประมาณสามสีนะคะทุกคนมีสีที่ติ๋วใส่อยู่เป็นสีแบบชมพูอ่อนๆเนาะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนะคะแล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีฟ้า summer ฝุดๆเลยทุกคนมันจะเป็นลักษณะแบบเชือกคล้องคอนะคะนี่มันน่ารักมากทุกคนสาวไซส์ M ถึง L ใส่ได้นะคะทุกคนมันเป็นขนาด free size นะคะอกได้ถึงประมาณสามสิบหกมั้งติ๋วเป็นคนหน้าอกประมาณสามสิบห้า สามสิบหกนะคะทุกคนก็คือใส่ได้พอดีโอเคน่ารักมากอันนี้สีฟ้านะคะแล้วก็สีน้ำตาลตุ่นๆแบบนี้ช่วงนี้ก็คือร้อนมากใส่ถ่ายรูปตามทะเลหรือคาเฟ่อะไรเงี้ยคือแบบจึ้งเลยนะคะใครที่หุ่นรูปร่างประมาณติ๋วก็ไปลองส่องใน ไอ จี ติ๋วได้นะคะแล้วก็ไปซื้อกันได้นะคะราคาไม่แพงค่ะ
Feels like I'm going down, down. Yeah, when No more lights around. Down. I don't wish death on my enemies. Just want some peace of mind, yeah. Feels like a curse or eternity. Nothing that is good ever lasts now. I don't wanna cry again, no. Wanna get rid of the guilt, yeah. Shit like this shit never happened. There's really no point in this madness, yeah. Turning skeptic to this love thing. Can't believe the shit you've been through had to happen, yeah. Turning skeptic to this love thing. Can't believe that.
ติ๋วเดินหลายรอบมากทุกคนกว่าจะแบบได้ชุดที่ติ๋วแบบถูกใจ แบบต่อมานะคะ เป็นแบบนี้ตัวนี้มันคือน่ารักแล้วสีสันมันก็น่ารักนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูเนาะก็เป็นสายเดี่ยวแบบนี้ที่คอคอไขว้ๆแบบนี้นะคะ รู้สึกอันนี้จะมีสองสีมั้งแล้วก็มีสีเหลืองกับเหลืองฟ้าสวยเนาะใส่แล้วแบบเออดูแบบสว่างเลยนะคะ น่ารักมันเป็นคล้ายๆเสื้อหมาทุกคน <laughs> ใส่แบบปิดแค่แบบประมาณช่วงหน้าอกช่วงนี้นะคะ เป็น crop เนาะก็หากางเกงเอวสูงอะไรแบบนี้มาใส่หรือถ้าไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบใส่กับบิกินี่อะไรเงี้ยคือได้เลยแซ่บมาก
But I couldn't bear to see you burning up, suffering, yeah. Feeling like it's my fault, I lost myself. Somebody help me get out of this place. Don't wanna feel like I am going down. Feels like I'm going down, down. Yeah, with no more lights around. Down.
คือแบบติ๋วเอาเป็นคอลเลกชันที่แบบรับซัมเมอร์จริงๆนะคะมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวติ๋วจะลงขายใน IG ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับเสื้อผ้าที่ติ๋วไปซื้อที่ตลาดนะเอ้ย ไปซื้อที่ตลาดประตูน้ำตอนตีห้านะคะติ๋วจะเอาไปขายที่ IG ติ๋วทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แบบต่อมาทุกคนคล้ายๆกับแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันคนละแบบนะ อันนี้มันจะเป็นผ้าแบบผ้าร่องๆนิ่มๆ แต่อันเนี้ยมันเป็นผ้าที่มันหนากว่าเมื่อกี้แล้วก็เป็นร่องเล็กกว่านะคะไขว้แบบนี้อุ้ยอันนี้น่ารักแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะยาวกว่าแบบเมื่อกี้เนาะคือคนละแบบกันนะคะทุกคนติ๋วว่าติ๋วซื้อมาหลายสีอยู่นะตัวเนี้ยแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูแค่สีนี้สีเดียวก่อนนะคะ ส่วนสีที่เหลือถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูกันได้ที่ IG ค่ะ
Put it on hold just to let it go. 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 Put it on hold just to let it go.
แล้วก็แบบนี้ทุกคน แบบนี้น่ารักมาก ช่วงนี้ติ๋วชอบใส่เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ที่แบบมันเข้ากับซัมเมอร์แล้วก็รู้สึกว่าฝ่อก็ได้เกาก็ได้อะไรเงี้ยน่ารัก
You're outside talking on the phone. Couldn't leave you in the dark cause I know you're stoned. Well, I guess you wanna fight, I know how it goes. Now you're all cold. Now you're all cold. I don't wanna say The years all look the same. There's no other way, but I know my place.
แล้วก็ต่อมาเป็นแบบนี้เป็นเสื้อแบบเสื้อ crop แบบนี้ใส่กับกางเกงที่แบบแนว summer แนว beachwear หรือว่าเป็นบิกินี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน อันนี้คือมันเหลือสีเดียวทุกคนติว่าอยากได้สีพวกชมพู สีเบจสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้มากเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีค่ะเขาบอกเหลือสีนี้สีเดียวค่ะเราก็เลยเอาตัวนี้มานะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้รู้สึกติ๋วจะเอามาหลายตัวอยู่นะคะ ทุกคน
Blame it on me. You can think about whoever. Put it on me. Put it on me. Put it on me. Think about whatever. Blame it on me. Blame it on me. Blame it on me. You can think about whoever. Put it on me. Put it on me.
ถ่ายรูปขายในร้านอ่ะอาจจะหลังจากที่ติ๋วลงคลิปนี้ก็ได้นะเออคือมันไม่มีเวลาไปถ่ายรูปขายเลยทุกคน แล้วก็แบบสุดท้ายค่ะทุกคนแบบนี้ติ๋วว่าเพื่อนๆน่าจะชอบไหมเสื้อแบบแขนแบบนี้ทุกคนเออเหมาะกับการใส่ไปคาเฟ่และทะเลมาก ตัวนี้ก็คือมันจะแอบมี detail ด้านหน้าที่เป็นหน้าอกแบบนี้นะคะ คือมันน่ารักมากทุกคนแล้วก็ผูกเชือกด้านหน้าแบบนี้เออแบบเป็นสาวเปรี้ยวปนแซบหวานนิดนึงแต่ว่ายังความแบบแซบๆอะไรอย่างงี้สไตล์ติ๋วเลยนะคะเออตัวนี้คือได้อกได้แบบสามหก สามแปดเลยหรือเปล่าเพราะว่าข้างหลังมันเป็นแบบ smock นี่นะคะทุกคนอ๋อแล้วก็คือตอนนี้ทุกคน <laughs> เล็บพังเล็บเยินมากก็คือนั่งแกะนะคะติ๋วนั่งแกะแบบนั่งแกะเล็บเพราะว่ามันเริ่มหลุดแต่คือข้างซ้ายยังอยู่ครบเลยนะคะเล็บแต่ข้างขวาคือไปหมดแล้วจ้า
Sunflowers in your hair. I thought that they were dead, so I took them off of your hair. Oh, it's nothing new to be close to you. Sunsets and medicine at the cross street by my door. Hey, sleep.
ติ๋วกะว่าติ๋วจะหาช่างตัดเองและเพราะรู้สึกว่าเราอยากทำแบรนด์จริงๆจังๆจริงๆทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าร้านเสื้อผ้าของติ๋วเนี่ยมันจะมีแบบไหนมานะคะติ๋วว่าเพื่อนๆจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะก็ฝากติดตามได้ที่ IG ของติ๋วนะคะชื่อร้านว่า Style About Us ค่ะแล้วก็กำลังจะรีแบรนด์นะคะรู้สึกว่าร้าน Style About Us เนี่ยชื่อมันดูจำยากแล้วก็รู้สึกว่ามันยาวติ๋วเลยอยากเปลี่ยนเป็นชื่อว่า Sugar Lemon นะคะเออมันจำง่ายแล้วมันก็รู้สึกหวานๆซ่อนเปรี้ยวคล้ายๆสไตล์เสื้อผ้าที่ติ๋วเอามาขายนะคะแล้วก็เลยอาจไปเปิดโหวตใน IG Story นะคะปรากฏว่าผลโหวตคือโคตรสูสีกันเลยทุกคนระหว่างเปลี่ยนชื่อร้านกับไม่เปลี่ยนชื่อร้านนะคะแต่ผลโหวตก็ปรากฏว่าคนที่บอกว่าเปลี่ยนชื่อร้านนะโหวตมาเยอะกว่านิดนึงนะคะนิดหน่อยแบบไม่ต่างกันเยอะนะคะแต่สรุปแล้วก็คือเดี๋ยวติ๋ว รีแบรนด์ใน IG แน่นอนนะคะ จะเปลี่ยนชื่อร้านเป็นร้านว่า Sugar Lemon ค่ะ น่ารักกรุบกรีบก็เป็นไกด์ไอเดียสำหรับคนที่อยากเปิดร้านขายเสื้อผ้าใน IG นะคะ ก็บอกเลยว่าแหล่งที่ไปช็อปมาขายก็ส่วนมากก็จะเป็นประตูน้ำตึกใบหยกอะไรพวกนี้นะคะ ลองไปเดินดูได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดตอนตีสี่ตีห้าแล้วก็เป็นตลาดกลางวันปกตินะคะ ไปหาช็อปกันได้ค่ะ วันนี้คือมาบอกหมดจริง ๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ